สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีตอนนี้นะครับว่า กำลังทำอะไรกันบ้างนะครับ ทางนี้ก็กำลัง เก็บของจัดของกันอยู่นะครับ ตาเอ๋ มุนินมาตามหามุตาจ้า
อยู่นี่จ้า เรียงของอยู่จ้า
อ๋อ
วุ่นวายมากเครื่องปั่นไฟ
วันนี้เต้นหลายเพลงเลยนะเนี่ย
สิบสองเพลง
เป็นบอหลายเพลงอยู่เลยนี่ สุดหลายแฮง
สิบสอง เต้นเหมือนสะบัดเลย
อันนี้เป็นอ่าช่างเชื่อมเหรอจ๊ะ
จ้า
จ้า
รับบทเป็นอีหยัง
เบิดวงเฮ็ดให้กูเดียว มีอะไรมาให้ซ่อมก็มาให้ซ่อมนะ
ไม่มีนะสิ เครื่องเพชรเราก็มีน้อย แล้วก็ใช้ซอยแบบประหยัด
นั่งไหน
นี่ขึ้นฉากแรกไหม
ไม่ไม่ขึ้นคอนเสิร์ตไง
แต่วันนี้ก็คือแบบไม่มีศรีสะเกษนะวันเนี้ย ก็คือนี่ก็คือแบบได้ร้องเพลงหนึ่งแล้วก็คือได้พักยาว
เข้ากันซีนอีกแบบ
เออเขาการซีนอันเอกพิวัตรหรือเปล่า
จริงหรือไม่
เอาพี่รัฐจะไปวันไหน
ไม่รู้อ่ะ แต่แกบอกว่าแกจะอัน แกจะอ่านอุ้ยอันพะนะ แกจะกลับ บ้านไป ทำบุญร้อยวันของพ่อแกน่ะ แกบอกว่าช่วงวันที่ห้าวันที่หกนี่แหละมั้ง
ก็ช่วงเรากลับนู่น
ถึงแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
เรากลับตั้งแต่วันที่สองนู่นสองวันสุดท้ายหมอชิด
ยัง
สองหมอชิด
ยังไม่ลงคิวต่อหรือเปล่า
ไม่ดู
ตามจริงเรามีคิวลงกรุงเทพถึงวันที่แปดนะ
รอ
อ๋อเหรอ
เออ ถึงวันที่แปด แต่ว่าถึงวันที่สองน่ะเป็นคิวของป่าช่วย
คือสิ คือสิโดนแท้
<laughs>
นานมากเลยนะ
ก็นานอยู่ เราจะได้เป็นคนกรุงเทพไง
โอ้ย
เราต้องอยู่ต่อต่อถึงวันที่แปด
คนกรุงเทพไม่มีตังค์เลยเนี่ยเหลือตังค์ห้าบาทแต่
โอ้ย คนนี้ก็นี่ก็ไม่มีตังค์เลย
จ่ายค่าทางด่วนหมดแล้ว
หรอเหมือนกันเลยทั้งค่าน้ำมันเอ่ยค่าทางด่วนเอ่ย
สุดๆงงมาก
สุดๆ ขึ้นผิดทางก็คือจ่ายใหม่จ่ายเพิ่มอีก
ขึ้นแล้วขึ้นอีก <laughs> ขึ้นแล้วขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นอีกลงแล้วลงอีก เพราะว่า
ได้จับกระดาษเปียก
เลย มันบ่คือบ้านเฮาเดะเนาะ
เรียน
คันบ้านเฮาเลยเลยเฮายังจอดได้เดะแต่นี่จอดบ่ได้จอดเลยแล้วคือต้องขี่ไปต่อเดะ ไม่มีอะไรเลยแบบไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนก็เลยแบบแวะมาหาต้นน้ำเพราะแบบว่าบ้านต้นน้ำน่ะมีแต่คนบอกว่ามาถ่ายน้องให้ดูหน่อยค่ะเดี๋ยวจะให้มาลัยมาสั่น
ว่า
ว่า
อ่า
อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เลยว่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเนาะแม่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายให้แม่แม่บ้านต้นน้ำดู
ก็ให้ให้มาอะไรเนี่ยนะครับต้นน้ำกับพี่เอกนะครับ
ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะก็อ่าหน้าจอโฟกัสไม่เอ่ย ก็ขอบพระคุณบ้านต้นน้ำล่วงหน้าด้วยนะครับนี่คือแบบมาถ่ายลูกชายให้ดูแล้วนะครับก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านต้นน้ำด้วยนะครับอุ้ย congratulation แบบ welcome แบบยินดีต้อนรับมากๆแบบว่า
เขาให้หรือยังก่อน
เขาให้หรือยังยัง
เขาให้หรือยังก่อน นี่แหละเขาจะให้แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าให้มาถ่ายลูกชายทุกวันเลยโอเคนี่ก็บอกว่าโอเคแม่นี่จะมาทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็สักหมื่นสองหมื่นเนาะ
ได้ไหม ว้า สองหมื่นเลยเหรอ
ว่าไป
ว้าว
หารสองไง
โอเค ก็แบบมุนินมุตาไงก็ต้องหารสองไง
ใช่
สุดๆ
นึกว่าพี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่พี่อ่ะ กลับบ้านพาให้พี่ลาพากลับบ้านแล้วเนี้ยก็เลยแบบว่าโอเคพี่งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดีกว่าเพราะมาก็คือมางานเลย เพราะเคยทำแบบนี้อยู่ไง
กลัวมันเหนื่อยก็เลยมาก่อน
ถ้าเกิดว่ามาถ้าเกิดว่ามาเลยก็ต้องมาเช่าห้องเช่าอะไรอีก
หนูมาถึงนี่นั่นตีสามแวะสำเพ็งจนถึงเก้าโมงก็มาถึงมาถึงงานงานงานที่ที่เก่าอ่ะ ตอนเที่ยงพอดีก็เลยเออไปเปิดห้อง
อ๋อ ก็คือเพิ่งไปนอนตอนเที่ยงเหรอ พี่ก็ออกจากก็พากันตื่นแปดโมงเก้าโมงก็ออกมาเลยแล้วก็มาถึงนี่ประมาณสี่ห้าโมงนี่แหละ
ขับรถมาได้อยู่นะก็ไม่ ไม่ได้รู้สึกง่วงไม่ได้รู้สึกเพลีย
เออมันงานแรกน้องมันงานแรก
เออฉันเปิดเพลงแบบสนั่นค่ะทั้งรถ
มันยังไม่มีงานทุกวันน้องนะน้องนะน้องต้องแบบว่ามีงานทุกวันเต้ยลาเช้าทุกวันเจ้าแจ้งเจ้าแจ้งโอเคน้องจะเริ่มเกิดการเหนื่อยสะสมแล้วนะน้องนะตอนนี้น้องก็จะชินก่อนเพราะว่าน้องยังไม่เหนื่อยเพราะน้องแบบโอ้ฉันนี่ออกงานกรุงเทพครั้งแรกแบบโอเคแบบ
ก็เลยยังไม่เหนื่อย
ยังแบบ happy ยังดีดาอยู่
ยังได้อยู่ตอนนี้
ยังได้อยู่ตอนนี้แหละไม่นานเดี๋ยวสักพักน้องก็จะ หมดแรงอ่อนล้า
ก็คือเก่าไม่ไหวแล้วจอดก็นอนเลย แวะปั๊มแล้วก็นอนเลย
ดีแล้ว ถ้าง่วงก็คือต้องจอด
เนี่ย
อย่าฝืน
กรุณาจอดนอน
เพราะว่ามันแบบแค่แป๊บเดียวนะ
แม่
วืบเดียวก็คือวืบเลยนะ
คือนี่ดี
พี่ก็เคยนะแบบพี่ขับรถเนี่ยแบบเหมือนพี่แบบ เหมือนถ้าแบบว่าเสร็จแบบหลับตาแค่แป๊บเดียวนี่ไหมเหมือนง่วงมากแต่ว่าโอเคฉันขอหลับตาหน่อยแป๊บนึงแต่ก็คือหลับไปแล้วนั่นน่ะ
แม่แต่ว่ามันไปแล้วอ่ะ
ตื่นไม่เธอหนึ่งหยุดอันนั้นอยู่เล่นอย่างไงเขารถพ่วงเฝ้าหักออกบึบ
เหมือนพี่ออมแอมอ่ะ
ตัวอย่างขึ้นอย่าง นี่แล้วก็
แล้วทำไมไม่แต่งหน้า
ก็นู่นแหละเดี๋ยวฉากแรกขึ้นก่อนค่อยจะแต่ง เอ้า
นี่ไม่ได้
ก็นี่ไม่ได้ขึ้นฉากแรกนี่ก็เราได้ขึ้นคอนเสิร์ตไง
ใช่แต่ว่าไม่มีลำเพลินไอดอลโชว์นะ
มันเป็นเพลงสุดท้ายแล้วเพลงไอดอลโชว์ดูสคริปต์หรือยัง
แมนเพราะว่าเป็นนั่นเป็นสปอนเซอร์ก่อนแล้วก็มาเฮาเลย
แมน เพลงแรก
ไฮโดรลงไฮดรอลิกขึ้นไหมนี่
สปอนเซอร์เล่นก่อนเราเหรอ
ใช่สปอนเซอร์สามเพลง
โอเคพี่ก็ไม่ได้อ่านละเอียดคลิปนี้ก็คือแบบเป็นคลิปบุกเต็นท์ต้นน้ำเฉยๆนะทุกคนไม่มีอะไรนะครับบุกบ้านต้นน้ำ
ก็มีอย่างพี่น้องเบิ่งที่ละจนบ่จนได้ใส่สเปรย์ขวดซ้ำนี่
ก็คือกันนันลาพี่ยังขวหน่อยก็นี่
แป้งก็บ่ได้ใส่แบบฟิตมงฟิตมีเด้ใส่บูเต้ตลับละสามสิบห้าบาท
คือการเหมือนกันเลย มูนินมูตาใช้เหมือนกันเลย
มูนินมุตาเราใช้เหมือนกัน
เออ
เพราะเราไม่มีตังค์
<laughs>
ไม่ได้โกหกนะไม่มี
เอานี่ก็ไม่ได้โกหกนี่ก็พูดจริงๆ แต่นี่แหละเราก็มาทำงานเพื่อหาตังค์นี่แหละก็ไม่ได้อะไรหรอกใช่ไหม
ใช่ เรามาทำงานเพื่อหาเงินเติมน้ำมันเพื่อที่จะเติมน้ำมันมาทำงาน
อืมแล้วก็มาทำงานเพื่อหาเงินไปเติมน้ำมัน
เออ เออ
จบ
ไม่มีอะไรเลย
จบปิ๊ง
จบ
เดี๋ยวมาใหม่
ใส่ชุดเดิมใช่ไหมร้องเพลง
เออเนี่ยเอาโอเคเข้ามาใหม่ก่อน พี่ว่าเราตัดเลยปะ
เนาะ
คอนเซปต์เดิมเราที่เราคุยกันอะ
เปรี้ยวมาก
จริงพี่ว่าเราตัดเลยดีกว่า แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเราจะได้ใส่ชุดนี้กี่งานแต่ถ้าเราตัดมาไว้น่ะอ่าโอเคถ้าเกิดว่าเราไปเจอเหตุการณ์ที่เราร้องตากฝนอย่างเงี้ยโอเคเราก็จะได้ใส่ชุดใหม่
พี่ส่งแบบมาให้หนูเดี๋ยวหนูส่งไปให้พี่หนูดูเพราะพี่หนูเป็นคนตัดชุด
พี่ไม่มีแบบพี่มีแค่สีที่เราเลือกไว้แล้วก็พี่ก็จะตัดเป็นสูทธรรมดาเลย
เพราะว่าพี่หนูอะแกตัดชุดอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เนี่ย หนูก็ลืมคิดถึงแก เดี๋ยวจะ หนูคุยกับแกไปแล้วแหละแล้วคราวนี้ก็เห็นว่าเขาจะตัดให้ก็เลยไม่ได้คุยต่อ
อืม ใช่เพราะตอนแรกอะที่เราคุยกันว่าเราจะตัดชุดใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละแล้ว ก็ เขาบอกว่าโอเค วงจะตัดให้ก่อนแล้วค่อยจะหักทีหลัง ก็เงียบ แต่บอกว่ายังไม่เสร็จเราก็ยังไม่รู้ว่าเสร็จจะเสร็จตอนไหน
เขาก็ไม่ได้มาวัดไซไม่ใช่เหรอ
พี่ก็เลย ใช่พี่ก็เลยว่าเราตัดเลยไหมอะไรเงี้ยพี่คิดอยู่นะพี่ว่าพี่จะตัดเลยดีกว่า ถ้าเราตัดเลยนะโอเคอย่างน้อยก็คือเราได้กลับไปอีสานก็คือเราก็ได้ใส่เลย
เนี่ยเราก็ได้ไซแล้ว แล้วก็สีนี้มันจมกับนักมันจมกับแดนเซอร์
ก็แดนเซอร์ก็ขนสีฟ้าไม่ใช่เหรอเพลงเราอะ
เนี่ย แล้วมันจมคนสีน้ำเงิน
อืม นั่นแหละ
เราก็เลยไม่เด่น
นี่ สีแดงนี่แหละ เด่นเพราะว่า ฉากเราปีนี้พี่รู้สึกว่าใส่สีแดงสวยมากสีแดงสีชมพูแบบ ฉ่ำ
ฉ่ำเบอร์
ฉ่ำโบ๊ะ อ่ะ โอเคก็น่าจะไม่ได้เดินไปไหนแล้ว
ไม่มีอะไรมาก
ก็น่าจะจบที่เต็นท์นี้แหละ โอเค ต้นต้นน้ำ
ต้นน้
<laughs> ต้นน้ำ โอเค อ่า มุตาปิดคลิปหน่อยลูก ปิดคลิปว่าเราแสดงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคลิปนี้ สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าวันนี้อยู่ที่ตลาดมาซีเออร์
ลองมาสิเออ
ลองมาซีเออร์นะครับ ย้ายมาจากตลาดหัวถนนนะครับมื้อนี้เพราะว่าเนื่องจากสถานที่บ่เอื้ออำนวยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นน้ำแล้วก็พี่เอกด้วยนะคร
ครัับ
บมาลัยล้นคอทุกวันครับ
หันมาหาไฟหน่อย กดโฟกัสก่อน โอเค ฝากพวกเราสองคนพี่น้องด้วยนะครับ มุนินกับ
มุตา
มุตา
ไม่มีใครแล้ว
อันนี้ไม่มีคนตั้งให้นะแต่ว่าเขาเรียกเราเอง
เรียกเราเอง
โอเคขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย
คือจับถนัดวะ